ไงกูถ่ายยังวะโอเคสวัสดี โอเค ไอ มาอุ้ย เอาเชือกกับกับกับการเอาชีวิตรอด อี พี สองนะครับ แม่ไม่ลงคลิปแบบ ซะนานเลยนะครับอย่างงว่าทำไมถึงมีอันนี้ก็คือ กูอัด อี พี สองไปแล้วไงแล้วทีนี้แม่งไฟล์หายไม่รู้ทำไมแต่กูไปแก้บั๊กมาไอ้สัตว์กูเผลอลบนี่เอง โอเคเอาง่ายคือกูเผลอลบคลิปเก่าแล้วคือคลิปเก่ากูอะ กูได้เพชรแล้วนะไอ้สัตว์อย่าหากูโปไอ้เหี้ย เออ อย่าหาผมโปแล้วกันเอออย่าหาผมโป เนี่ยหลักฐานเนี่ยหินเต็มเลยเนี่ยเนี่ยหินหินหินแล้วก็หินทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออถือว่าผมมีหลักฐานแล้วกันนะ อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมา อ่าผมก็ว่าจะทำแบบสวนแบบให้ใหญ่กว่านี้สวนแบบบูกินตารางพื้นที่ตรงนี้ไปเลยนะครับ อืมเก็บ ถ้าแบบสวนพื้นที่ตรงนี้ไปหมดเลยโอเคนะ อ่า ไปหนึ่งขับทางก่อน อ่า เฮ้ยเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนดิ เออเอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นการสร้างบ้านแล้วกันนะเออ สร้างบ้านสร้างบ้านเออสร้างบ้านสร้างบ้านมามามา ผ่อนคลายหน่อยไอ้เหี้ยกูเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาทำสวนสร้างบ้านกัน โอเคตรงนี้ หนึ่งสองสามเอาเป็นกี่คูณกี่ดิ อืม อ่าหนึ่งด้วยกัน อุ้ย หกคูณสิบไหม คูณสิบคูณเจ็ดอะ กว้างคูณยาวคูณสูงอะเออ
กว้างหกยาวสิบสูงเจ็ดอะไรเงี้ยเอาไหม อืมก็ อันนี้ตัดนี่ตัดประมาณไหนดี อ่ะสรุปง่ายๆอ่าสามคูณสามแล้วกัน นะครับสามคูณสามนี่แหละ สามคูณสามนะไม่เอากูไม่ซีเรียสกับคลิปนี้โอเคตอนนี้เป็นคลิปผ่อนคลายของกูเพราะผมเริ่มจะหมดไฟละเออไฟเริ่มจะหมดละ ไฟจากในการที่เริ่มจะหมดละเออ ไฟยา ไฟพอแน่เลยเนี่ย
เออตัดไม้ก่อนดีกว่า ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนเลย อาหารเผาเสร็จยัง เดี๋ยวนะดูก่อนอาหารเผาเสร็จยัง อ่าไม่เป็นไรเป็นเด็ก อันนี้อ่า ไม่ค่อยเผาต่องั้น โอเค อ่า เราใช้ไม้ไม้ไม้เดี๋ยวขอเพิ่มแสงก่อนแสงมันน้อยไปนึง เต็มเลยเออ อู้ถึงกับแหลก โอ้เป็นไม้อะไรดี เป็นไม้โอ๊กธรรมดาแล้วกันเออ อ่าอย่า
ขี้เกียจเปลี่ยนไม้แค่นั้นแหละ <sighs> ว่ามีอะไรกันมาสินะ
เอ หรือว่าเราจะเปลี่ยนมาสร้างบ้านริมน้ำดิ เปลี่ยนสร้างบ้านริมน้ำไหมว่าไงเราเปลี่ยนมาสร้างแบบริมริมตรงเนี้ย ริมหน่อยอะไรตรงเนี้ยเออประมาณตรงเนี้ยนั่นน่ะ เอามา อืมไม่ดีกว่า ตรงนั้นแหละเหมาะดี ตอนนั้นก็มีน้ำเหมือนกันนี่เนาะ ต่อฮะ อ่า สามคูณสามมามามาเอาเปลี่ยนเป็น อืมขออนุญาตนะ แค่นี้นี่นั่นกัน โอ้ลมมันก็พัดแรงจังเลย เดี๋ยวกูก็ต้องมาอัดนอกบ้านเออมาเด้อ อ่า โอ้แหลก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  อึ๊บอ่าโอเค อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เปิด
อืมตรงนี้ เอ่อมาตรงนี้มาเป็นไม้ดูเล็กไปเอาเป็นสองเมตร ครับอ่า อ่าใช่ไหมอ่าตรงนี้ปับ อืม โอเค อ่า อืม ประมาณตรงนี้โอเคแล้วก็ต่อไปอีกสาม ปับปับ โอเคก็ไม่แย่
โอเค เดี๋ยว ขอไปเอาอ่าอันนั้นก่อนเตียงเตียงเตียง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเหมืองเลยกว่าเออเปลี่ยนเป็นเหมืองแล้วก็ห้องเก็บของเก็บของอะไรเงี้ยเออ อ๋อกดเข้าโต๊ะค้าอีก อ่า เออมาเนี่ยเออดี อีจอมันจะมืดแล้ว เดี๋ยวค่อยปักทอดทีหลังนอนก่อน เดี๋ยวแร่เผาเสร็จยังอ่ะมีแร่อยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวขอดูก่อน ก็มีทองแดงแค่แหละมีอะไร นอน อายงานจังเลยโอเค สร้างบ้านต่อ
อืม อืม แต่ตรงนี้ใส่เป็นกระจกนะใส่เป็นกระจกแทนแล้วกันตรงนี้ เดี๋ยวใส่เป็นกระจกแทน จึ๊บอืม อ่าไอ้ที่ทางเข้า ทางเข้าตรงนี้ อ่าโอเคไม่แย่ อ่า ทางเข้าอยู่ตรงนี้แล้วกัน อ่าตอนตกปั๊บเสร็จทางเข้าใกล้เสร็จละเดี๋ยวนะเดี๋ยวปุ๊บ อีกสองปั๊บครบอ่า อ่าทำสักสองชั้นได้ไหมสองชั้นไหมเนี่ยอืมสองชั้นอาจจะดีนะหนึ่งสองสาม อืมโอเคสองชั้น หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสามโอเค ในวันนี้ผมจะไม่ขอวางไว้กันนะฮะ อ่ามานี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นปิดไป ไม่ใช่ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับเป็นทางขึ้นนะตรงนี้ ทางขึ้นแล้วก็ต้องมีเขตแบ่งกลางด้วย หนึ่งสองสามตรงนี้อ่ะ ปักแล้วก็ปักเสายาง อ่า ไงต่อหนึ่ง
ชาแล้วกูจะขึ้นยังไงวะ เอาเป็นว่าทำข้างล่างเสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ หินเรามีเยอะใช่ไหมหินอะหินเยอะๆหินมีเยอะไม่ต้องเสียดายเออ แต่ว่าทรายนี่สิทำไง โอเค โอ้ยอย่า อืม ว้าว โอ้ เนื่องจากปัญหาทรัพยากรไม้ขาดแคลนผมเลยออกไปตัดมาแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วปัญหาคือ กูจะ หาคือมันมืด <laughs> แค่แหละครับปัญหาเฮ้ย มันแหลกจังวะ อ่า มา เดี๋ยว อื้อ เออ อ่า ผมว่าวางพื้นน่าจะก่อนน่าจะดีกว่านะ ผมว่า โอเค พื้นบนนะ ไปพื้นล่าง โอเค อ่า โอเค ครับมาสักประมาณหกสิบสี่อัน ไม่น่าพอ หกสิบสี่ไม่น่าพอ ไม่ไม่ไม่ โอ้ย กดอะไรอีกเนี่ย เซ็งเป็ด โอเค คลิปนี้บ้านเราเสร็จ โอเคนะ พาร์ทนี้บ้านเราเสร็จให้ได้ เพราะเราจะไม่อยู่ในรูดินละ อี พี สอง ไปปะทะอะไรสักหน่อย จะถามอะไรมากก็ตัดต่อดิ เอ้ย เออ โอเค วางพื้นเสร็จเรียบร้อยก็ อ่า อ่า วางพื้นเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ ตอบดิ เงียบกริบ เดี๋ยวผมก็ว่าจะทำรั้วตรงเนี้ย เออ ทำรั้วตรงเนี้ย มาปรึ๊บไปเลย แล้วก็อ้อมมาเงี้ย เออ ทำรั้วอ้อมเลย ตรงนี้ก็จะเปิดโล่งไว้ น่าจะดีนะ อ่า ต้องทำต่อไปก็น่าจะเป็นหลังคาปะ หรือทำหลังคาต่อ หรือห้องด้านล่างยังไม่ทำอะไรเลย ต้องเอาพื้นที่ตรงนี้ออกนะครับ เอาดินออกไปให้หมดเลย นี่ก็เปลี่ยนเป็นอะไรพื้นอันนี้ อ่า พื้นนี้ โอเค อ่า อี พี สองก็สร้างบ้านแล้วกู โอเค ฟึบ อ่า มา เออ มา อึบ ขอทุบเตียงออกก่อน อ๋อ ถ้าไม่ว่าอะไรกันก็ขอ ให้คนแบบ อ่า ตัดต่อคลิปสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว อ่า อย่าอย่าลมมันแรงจัง โอ้ โอเคผมปูปูพื้นด้านล่างเสร็จแล้วนะ แล้วต่อไปผมจะไปทำอ่า รั้วตรงนี้นี่ แบบยาวมานี่เลย ปรับตรงนี้แบบตรงนี้ไม่มีที่กั้นเป็นที่นอนแบบเปิดโล่งนะครับ อ่า ที่ต้องใช้ก็คือสติ๊กใช่ไหมถูกไหมนะมาสามมันน่าไม่น่าจะพอ
แต่ว่าน่าจะพอสักประมาณ อ่ากี่อันดี เออ สิบสองอ่าไม่ใช่สิบห้าอันสิบห้าอันสิบห้าอันแล้วลมมันก็พัดแรงจังเลย โอ้ยอ่าอ่า อ่าลมมันพัดนะโทษทีเสียงลมมันพัด อ่า เดี๋ยวหลังคาเป็นไม้ดีกว่าหลังคาเป็นไม้แบบสวยๆเลย
ไปเดี๋ยวพร้อมทำราคา อ่า ไม้เรามีจำกัดเออชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ่า อ่าสแลบพอมีอยู่แล้วก็ต้องใช้เป็นบันไดสักประมาณ เยอะๆหน่อยแล้วกันนะสามสิบหกกันน่าจะพอมั้ง มั้งนะมั้ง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  อ่า ไม่น่าพอสามสิบหกไม่ไม่น่าไม่น่าพอ อ๋อช่างมันเถอะ ลองสร้างดูก่อน อ่ามา ฮึบฮึบเออ อ่าโอเคมา เออ อ่าอย่ามันติดกับหัวเงี้ยเอาไงดี อ่าเดี๋ยวเอาโลก่อนมันเกะกะ อ่าลงไปติดข้างล่างกันได้ปะ โอเค ก็ต้องหาทรายมาเผาอีก นะครับ แล้วก็ต้องหาทรายมาเผา บันไลจริงชีวิต บ้านเราไม่เน้นใช้งานนะเน้นสวยอย่างเดียว หลังคากวนตีน อ่า แล้วก็ยังไงนะ อย่างเงี้ย อย่าง ไม่ใช่วะ อ๋อช่องวางไงก็วาง เอ้ย ขวานสภาพรออะไรละ โอเค วาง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  เดี๋ยวความมาแกะ อ่า เอาเป็นว่าขอ อืมขอตัดต่อสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
โอ้ยอ่าผมวางหลังคาขอบเสร็จแล้วนะนี่เป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่า มันนี้นี่ผมเผลอวางกับหัวเดี๋ยวไปแก้กันนะครับนี่อันหนึ่งสองอันนี้แหละเดี๋ยวขอมาเดี๋ยวขอแก้กันอันนึง อ่าที่เหลือคือวางหลังคาข้างบนแล้วก็ทำกระจกนะครับเดี๋ยวข้างในก็ตกแต่งตกแต่งไม่ใช่ตกแต่งโอเค ภาษาไทยผม เออก็ ก็ไม่ได้แย่นะ ตกแต่งสักนิดหน่อยก็ช่วยได้ อ่า ไปทางข้างบนอีกโอเค อ่า เอออ่ามันมันดูเล็กไปไหมรู้พอดีผมว่าน่าจะพอดีกันสวยๆเออก็โอเคพอดีอ่ะอ่าอ่าสองสองหนึ่งสองแล้วก็อันนี้ต่อมาสิมานี่แล้วก็อ้อมล้อมไปเลยโอเคแล้วล้อมมานี่นี่ก็ใช้เป็นอ่าไม้ใช่ไหมไอ้ก็แก้ละมันเป็นนี้บอกเลย
อึบอ่า เดี๋ยว เขาลงไปตัดไม้เพิ่มก่อน <laughs> มีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกครับไม้อะ ต้องไปตัดให้เสร็จ เดี๋ยว การตัดมันก็ใช้เวลานะก็ขอตัดต่อสักนิดนึงแล้วกัน มา กูเอามาแบบสามสิบห้าแล้วมึงจะพอกูไหมเออ
ขนาดนี้จะพอไหมอ่ะแล้วก็นะครับฟาร์มมาใหม่แล้วเพราะฟาร์มเก่าพังไปละโอเคอ่าเดี๋ยวตอนนี้ไปเสาก่อนไปเสาก่อนนี่ใช้ปรับโอ้วางผิดเดี๋ยวเข้าไปแกะเดี๋ยวขอวางให้มันอ้อมๆกันอ้อมล้อมเอออ่า ลมมันก็แรงดีจังเลยอ่าอย่าอ่าอย่าวันนี้วันนี้บ้านไม่เสร็จกูไม่หยุดถ่ายเอาดิเออแล้วก็เออผมอยากจะบอกคือผมไม่ได้ลงคลิปแบบทุกวันแบบสม่ำเสมอนะผมจะลงคลิปแบบอีกวันนึงอะอะไรแบบไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่รู้จะลงอะไรดีคือไฟมันเริ่มไฟการทำคลิปมันเริ่มจะหมดแล้วเออก็ต้องมาฝืนทำอะไรเงี้ยต่อไปก่อนนะครับดูไปก่อนเอาจริงก็ไม่ได้ฝืนหรอกอยากทำแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งคิดได้ว่าจะทำอะไรคือเริ่มไอ้ช่างมันเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ไอ้ยะบ้านมันสวยจริงอ่าอย่า อี พี สองไหมไม่อยากจะเชื่อว่ายังจะมี อี พี สองเชื่อเชื่อเชื่อตอนแรกผมไม่นึกว่าจะมี อี พี สองเกิดขึ้นนะเอาตรงไอ้ยาเดี๋ยวนะเออตัวขาตัวขาตัวขาข้างบนข้างข้างบนใช้แยกกันเลยไม่ต้องอะไรมากมาย วางครับเข้าไป เออ แต่ไม่พอต้องมาครับเพิ่ม เออ หกสิบบาทน่าจะไม่พอ เออก็น่าจะพออยู่มั้งมัน อืม จอยยังเหลือค่อนข้างจะน้อยละ โอเค แล้วก็จกมาทำหน้าต่าง เข้าไปขุดทรายเพิ่ม ทรายได้ใช้ไม่เยอะหรอกเพราะว่ามัน มันมัน มันกระจกมันต้องใช้น้อยนิดเดียวมันไม่ได้ใช้เยอะหรอกมั้งมัน อืมใช้ไม่เยอะแหละ ถ้าดูบ้านดิแค่นี้เองเอออย่ามากเดี๋ยวอนาคตแบบจะหลังใหญ่แบบแบบใหญ่มากๆอ่ะเออ อะไรเนี่ยอยากโก้อะไรเงี้ยเอออยากจะโมแต่ก็โมไปแล้วอยากจะโมแต่ก็โมไปแล้วแหละเออ แล้วก็สุดท้ายปั๊บหืมเกือบเสร็จแล้วบ้าน โอเคขอเอาที่นอนไปวางที่ห้องนอนก่อน อืม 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 วางทำไมเนี่ยโอเค โอ้ลมพัดลมพัดเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า อ่ามันดูเป็นส่วนตัวยังไม่รู้ผมขออนุญาตนะครับ อ่า ทำตรงนี้เป็นห้องนอนแล้วกัน มันดูเป็นส่วนตัวดิ นี่อ่ะ อ่า ภายนอกสวยภายในน่าเกลียด แต่จะรูปจุดไม่หอมอืม อ่า ขออนุญาตวางเสาตรงนี้เพิ่มมันจะดูแบบเหมือนมีอะไรค้ำมันหน่อยโอเค อ่าแล้วก็เตียงวางไว้ตรง ใส่ยังไงเออ แล้วก็เจาะรูตรง จะดูตรงนี้นะดูตรงนี้ดิเออตรงนี้กัน ต่อสองตรงนี้อ่า โอเค ใส่ทิ้ง ให้ที่นอนมันดูเป็นส่วนตัวหน่อยครับ โอเคมันก็ดูโอเคก็ดูสวยแล้วแหละจะพูดโอเคไปดิโอเคเดี๋ยวพูดเออ อ่าตรงนี้สวยงาม นี่เสร็จแล้วมาดูวิว เออต่อไปกูต้องไปขุดทรายเลยฮะ ขออนุญาตไปขุด
ทรายแป๊บนึงไว้ อ่า ทรายได้ใช้ไม่เยอะหรอก ขอไปกลับไปขุดก่อน ครับ อ่า โอเคใส่ทรายเข้าไปแล้วก็โอ๊ยตะเกียง ใส่เข้าไปเออขี้เกียจหาถ่าน บ้านใกล้เสร็จละเหลือแค่ติดกระจกแค่นั้นนะฮะแล้วก็ใส่หน้าต่างอ่า ใส่ ไอใส่ใส่กระจกแล้วก็ใส่ประตูดีเออ โอเค อ่าขุดตรงนี้กันมันดูน่าเกลียด แล้วก็ทำทางไปหน่อย โอ้ ทีเดียวนึงก็แตก เดี๋ยวดูชุดสภาพชุดเกราะก่อน <laughs> ชุดเกราะโคตรล่อแร่เลยตอนนี้โอ้ย อ่าเดี๋ยวนะ อ่า เก็บเกี่ยวสักหน่อยแล้วกันวางรอทรายเผา วางวางวาง อ่าอย่าโอเค ต่อไปก็กองเก็บของในบ้านไว้ในบ้านเลยแหละกองของไม่ต้องยากไม่ต้องยาก ลืมค่าประตูไปสนิทเลย เออจะเอย อ่ะถ้ามันคราฟนี่ได้อย่างนี้มันได้แค่สามมันได้แค่สามมันวะ งงไหม เออผมยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขายกันเผื่อจะได้ไทเลนเดี๋ยว เผื่อจะได้แบบตีศูนย์อะไรเงี้ยเออไม่คว้างเล่นอะไรเงี้ยเออ ว่ายน้ำมากัดแล้วจ้า อืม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  drop ไหม ไม่ drop เจไร เดี๋ยว มีซอมบี้มั้ย จะไล่กัดให้ดู <laughs> ไม่รู้เสียแล้วข้าเป็นใคร ข้าเป็นคนคนหนึ่ง ที่เขาไม่เอา
อ่า เอาครับกล่องกล่องของเล่นตัวละ อ่าอย่า ของเล่นตัวของเล่นตัวละอืม โอเคครับกล่องสักสองอันพอไหมไม่น่าพอสองอันไม่น่าพอ อ่าเอาอะไรอะไรผมจะได้แหละ วางตรงนี้เลย โอเคเก็บของเก็บก่อน หินน่าจะต้องใช้อีกนะเพราะว่าน่าจะต้องใช้น่าจะน่าจะ อ่าหรือว่าไม่น่าจะไม่ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้ค่อยว่ากันในการตกแต่งอีกทีนึง อ่า อิชา เดี๋ยวเราจะมาติดกันบ้านเราจะมาติดบ้านกัน บ้านดูแคบมากเลยตอนนี้ มาสิบห้าอันน่าจะพอแหละ อ่า ครับตกครับ อ่า อ่าโอเค อ่า อี พี หน้าครับ อี พี หน้าทำอะไรดี อ่า อี พี ทำสวนแล้วกันอ่า อี พี ทำสวนอะ ทำสวนข้างบ้านเลยเอออย่างนี้ อี พี ห้าไว้ทำอะไรทำสวน โอเคเดี๋ยวเอาห้องนี้เป็นห้องแบบเผาอาหารอะไรอย่างงี้ป่ะน่าจะดีนะข้างนอกอันนี้ข้างในบ้านเอาไว้เป็นแบบเผาอาหารเผาอะไรเงี้ยเออข้างนอกเอาไว้เผาแร่โดยเฉพาะอะไรเงี้ย น่าจะดีผมว่า ข้างนอกเอาไว้เผาแร่โดยเฉพาะข้างในไว้เผาอาหารโดยเฉพาะอะไรอย่างงี้น่าจะดีนะ เดี๋ยวไม่พอ ไอ้ยาเป็นไปไม่ได้เอาทั้งสามสิบหกเลยนะเฮ้ย เชื้อเพลิงหมดเอาไป โอ้ยลมมันก็พัดเข้าดีจังเลย เสียงเข้าแล้วเนี่ยเสียงลมอ่ะเออ เออสิบหกอันน่าจะไม่พอ เดี๋ยวเขาไปดูมันเสร็จยังน่าจะไม่ได้ไม่พออ่ากล่อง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  สิบอันนี่แหละสิบอันก็สิบอันข้างนอกเอาไว้เผาแร่แล้วเราจะทำแบบโรงเผาแร่แยกไปเลยอืม อี พีหน้าจะน่าจะทำโรงเผาแร่นะแค่นั้นแหละโอเคผมจะบอกแค่นั้น ผมจะบอกแค่นั้นว่า อี พี เราน่าจะทำโรงเผาแร่อะไรเงี้ยแบบ อ่าไอ้กระจกไม่เสร็จก่อนอ่าไปนะ ชิบชิบชิบ อ่ายายา เฮึบเฮึบเฮึบ เฮึบอ่ะมันก็พอแล้วนะ อ่ะก็พอละเออ โอเคก็ละเสร็จละ แม่แม่ในบ้านเราก็เสร็จแล้ว เออบ้านเสร็จแล้วโว้ยบ้านเสร็จแล้วโว้ย ไหนก็เสร็จแล้วก็สร้างแบบที่เขาหามาแบบวางไว้แบบเรียงเลยเรียงแบบใหญ่เงี้ยเออเรียงเลยจะวางเรียงเลยคอยดู อืม ได้แค่สองอัน อ่าผมก็เริ่มหิวแล้วสิ เอาเป็นว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะแต่มันแบบสะดุดล้มตายเองมันเออมันสะดุดล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตนะเพราะว่าอะไรแกน้องไก่ฮะ อืม โอเค อี พี นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้มั้งนะแต่ยังไม่ติดกระจกตรงนี้ยังไม่จบ เดี๋ยวนะ ขยับที่ไม่ได้เดี๋ยวนี่กันอ่า กระจกอยู่ข้างหลังใช่ไหม อ่าใช่กระจกอยู่ตรงนี้อ่า แล้วก็เอามาใส่ตรง นี้ใช่ไหม ปรับปรับเรียบร้อยแค่นั้นแหละ โอเคตอนนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมและรับฟังเออใครก็ไม่ใครไม่รู้มี skin ของตัวเองนะแต่ก็บาท มา skin สวย skin สวยทำดีนะเฮ้ยถ้าทำเป็นร้อยนะไอ้จงเป็นจงเป็นโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็เราสร้างบ้านกันเสร็จแล้วเรา เราเราเราไปขุดทรายมาเราฆ่าซอมบี้ไปกี่ตัวเราไม่รู้แต่แล้วผมขอพาไปชมบ้านสักหน่อยกันเลยอุตส่าห์ดีไซน์มาเองเออยอมรับเลยว่าคิดสด แบบคิดสดเลยเนี่ยอ่ามาแบบพาไปชมแล้วกัน
นี่อันนี้ก็เป็นบ้านนะ อันนี้ก็แบบห้องแบบเอ้ยไม่ใช่ห้องเดี๋ยวเอาไว้ดูอุ้ยอันนี้ยังไม่ได้ขุดออกเลย เดี๋ยวพาเดินชมบ้านก่อนเออพาเดินชม เออเดี๋ยวพาเดินชมก่อนค่อยปิดคลิปนะครับ อี พี่น่าจะลากเพื่อนมาเล่นด้วยนะนี่มาบ้านเราบ้านเราแต่ฝั่งนี้ดูดีนะผมว่า ส่วนตัวฝั่งนี้ดูดีแต่ว่าฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้มันดู ตกจง เดี๋ยวนะหาอะไรตกแต่งกัน เอ่ออะไรดีอ่ะ อ่าอะไรดีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวสำรวจนอกบ้านเสร็จแล้วก็มาสำรวจในบ้านนะนี่ อันนี้ก็คือห้องที่เรายังไม่ตกแต่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะตกแต่งด้วยก็ได้ใครจะรู้แต่ตัวนี้ก็คือแบบห้องแบบ อ่าทำนู่นทำนี่มาส่องดูส่องดูแบบ ห้องนงห้องนอนอะไรเงี้ยเออโอ้ยลมเข้าลมเข้าลมเข้า ลมเข้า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 ลำโพง ไปโอเคครับ โอเคโอเค คลิปนี้ก็ขอแบบ จบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรดีคือ ผมก็สร้างบ้านเสร็จแล้วใน อี พี หน้าก็น่าจะแบบสร้างโรงเผาเผาเผาแร่ตรงแถวตรงนู้นอ่ะ ตรงตรงนู้นตรงนู้นหรือไม่ก็ตรงนี้อะไรใกล้ๆอะไรเงี้ยเออ แล้วหรือว่าผมจะทำฟาร์มก่อนอันนี้ผมก็ยังคิดอยู่นะเพราะว่า อ่าเอาเป็นว่าเออคิดเรื่องว่าทำอะไร อี พี หน้าทำฟาร์มแล้วกันนะทำฟาร์มต้องแบบ กินตารางพื้นที่ตรงนั้นไปเลยแบบ หายหมดเลยตรงนั้นอ่ะเออเป็นฟาร์มนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มารับชมรับฟังคลิปไร้สาระแบบนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย